สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่ วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือ กับคนที่คุณคุยคุยอยู่ตอนนี้ ถ้าเขาคุยกับคุณได้หรือว่าสื่อสารกับคุณได้ในตอนนี้เนาะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ หรือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณตอนนี้คืออะไร นะ <laughs> สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะ โอเคอ่ะ มีไพ่ให้เลือก3กอง ก่อนจะเลือกไพ่มาตั้งจิตตั้งใจทำสมาธิกันก่อนเพื่อให้มันแม่นยำที่สุดเนาะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลาย สัก3ลมหายใจเนาะนะคะ หรือจนกว่าจะรู้สึกโอเค หากคุณไม่โอเคกดพอสทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณโอเคแล้วเนี่ยหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ เตรียมเปิดดวงตาที่3หายใจออกยาวๆเปิดดวงตาที่3ออกไปส่งกระแสจิตไปเลยขอดูพลังงานของเขาหน่อยนึกถึงหน้าเขาคนนั้นไว้นะว่าถ้าเกิดว่าเขาสื่อสารเนี่ยคุณได้เนี่ย นะหรือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณเนี่ยมันคืออะไรคือข้อความแบบไหนนะ สัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิ หากยังไม่โอเคกดพอสทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะในหัวข้อที่ว่า คนที่คุณคุยคุยอยู่ตอนนี้ มีสิ่งใดที่อยากจะสื่อสารหรือบอกกับคุณบ้าง ข้อความที่เขาอยากจะฝากบอกคุณคืออะไร หากใครยังเลือกไม่ได้สับสนให้หายใจเข้าลึกๆหลับตาเนาะหายใจออกยาวๆ และหายใจเข้าลึกๆลืมตาแล้วเลือกไพ่ที่ดึงดูดใจอีกครั้งหนึ่งหากยังเลือกไม่ได้อีกนะลองทำสัก 2-3 ครั้งถ้ายังไม่ได้หรือ 3-4 ครั้งเนาะถ้ายังไม่ได้อีกให้ฟังมากกว่า1กองเลยแสดงว่ามันมีคำทำนายของคุณอยู่ในกองอื่นด้วยเนาะ โอเคใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวมาฟังคำนายกันเลยเอาล่ะเชื่อว่าหลายๆคนเลือกกองไพ่ได้เรียบร้อยแล้วถึงได้มาเจอหน้าแม่หมอแบบนี้ แม่หมอ <laughs> อ่ะเรามาฟังคำนายกันเลยขอโทษด้วยนะคะหลายๆคนหมอไม่ได้เข้าไปทำ time stamp ให้แต่ขอบคุณทุกคนที่ทำ time stamp ให้หมอนะอ่ะ เริ่มเลยแล้วกันนะคะ มีไพ่นะคะ เลือกเรียบร้อยแล้วนะคะทั้ง3กองนะอ่ะเรามาดูกองที่1กันก่อนนะคะคนที่เลือกกองนี้นะคะมาดูกันว่า คนที่คุณเนาะ คุยอยู่เนี่ย นะ เขามีอะไรอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณหรือถ้าเกิดเขาพูดกับคุณได้ตอนนี้นะเขาอยากจะบอกกับคุณว่าอะไรดูเหมือนคุณก็รอคอยอยู่นะอยากจะรู้ใจเธอจริงนะอะไรที่ทำให้เธออะไรต่างๆนะอยากจะไขใจเขาเหลือเกินเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูออกยากเหมือนกันเนาะคนคนนี้หรืออาจจะดูนิ่งเหลือเกินดูเงียบเหลือเกินดูเฉยเหลือเกินจนคุณไม่แน่ใจว่าเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณกันบ้างเนาะ ทำให้คุณสับสนเหมือนกันอ่ะมาดูพลังงานของเขาหน่อยนะคะ ว่า ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ แล้วเขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอ่ะขอดูพลังงานก่อนว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นยังไง ดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนาะบางคนต้องบอกเลยเขานิ่งเฉยมากนะความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะเรายังไม่มีตัวตน อยู่ในโลกของเขาเลยเนี่ยทำให้คุณอาจจะสับสนหรือบางครั้งบางที คนที่เลือกกองนี้นะเขาอาจจะมีใครบางคนอยู่ก็ได้ทำให้สถานะไม่ชัดเจนหรือคุยกันแต่ว่าเขาอาจจะยังเคลียร์ชีวิตตัวเอง ไม่สะอาดหรือว่า ไม่หมดจดก็ได้นะเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นยังไงนะขอดูพลังงานหน่อยจริงๆแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะเขาดู จริงๆเขาดูแคร์คุณอยู่นะถึงเขาจะไม่ค่อยได้พูดอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ดูเหมือนกับว่าเขาแคร์คุณอยู่นะใส่ใจคุณอยู่อาจจะไม่ได้พูดเขาเหมือนความรู้สึกของเขาคือการกระทำสำคัญกว่าคำพูดอะนะขอดูพลังงานหน่อยว่าถ้าเกิดว่าเขาสื่อสารกับคุณได้ตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ เฮ้ย นี่ คนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้นะ เขาฝากมาบอกคุณว่า คิดถึงมากนะ อยากคุยด้วยเหลือเกิน ขอโทษนะที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ดีหรือไม่สบายใจในหลายๆเรื่องหรือบางครั้งบางทีขอโทษกับทีท่าท่าทีหรือความเป็นเขาด้วยที่มันอาจจะดูนิ่งเฉยดูเงียบเฉยจนทำให้คุณ เก็บเอาไปคิดมากวิตกกังวลหรือไม่สบายใจ แล้วก็ขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าเขาทำให้มันมีสถานการณ์อะไรที่ทำให้คุณคิดมากวิตกกังวลหรือไม่สบายใจอะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณหรือข้อความที่เขาอยากจะฝากบอกกับคุณตอนนี้ก็คือว่า เขาคิดถึงคุณมากนะ เขารักและรู้สึกดีๆกับคุณมากนะ คุณคือคนเดียวที่ทำให้เขารู้สึกคิดถึงมากมายขนาดนี้ อยากจะคุยกับคุณอยู่ตลอดเวลาอยากจะเจอหน้าอยากจะเห็นหน้า อยากจะเจอกันทุกวินาทีอยากจะเห็นหน้าคุณคนดีของเขาเนี่ย ตลอดเวลา และเขาห่วงคุณมากนะ เขาแคร์คุณมากนะ เขาอยากจะทำให้คุณ happy มีความสุขมากๆนะ แต่อาจจะด้วยสถานการณ์อะไรหลายสิ่งหลายอย่าง หรือข้อจำกัดในบางเรื่อง เขาอาจจะทำอะไรมากไม่ได้ หรือเขาอาจจะยังไม่สามารถทำให้คุณมีความสุขได้มากในช่วงเวลานี้ แต่ต้องบอกเลยเขาตั้งใจนะ และเขากำลังพยายามที่จะทำให้คุณเป็นคนที่มีความสุขที่สุดที่มีเขาอยู่ เขากำลังพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อคุณอยู่นะ นี่คือข้อความหรือสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณ นะ แล้วก็ฝากมาบอกคุณให้คุณรับรู้ด้วยว่า เขาจริงจัง เขาตั้งใจ และเขามีความรู้สึกห่วงใยคุณนะ เขาแคร์คุณนะ ถึงเขาจะนิ่งบ้างเงียบบ้างเฉยบ้างขอโทษด้วยกับทีท่าที่มันอาจจะดูแบบ ทำให้คุณไม่สบายใจ ที่ผ่านมา แต่ลึกๆในใจแล้วต้องบอกเลยว่าเขาแคร์คุณมากนะ แล้วกำลังพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณมีความสุขมากที่สุด และตอนนี้เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ เนาะ ใครและคุณนายอย่าลืมคุณนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะ หรือถ้าเกิดคุณอยากจะใช้ข้อความนี้สื่อสารไปบอกเขาก็แชร์คลิปนี้ไปบอกเขาได้เลยนะคะเนาะว่าคุณคิดถึงเขามากแค่ไหนนะคะ โอเค สำหรับกองที่1จบไปแล้วนะมาดูกองที่2กันบ้างค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นี้นะ คนที่เลือกกองที่2นี้นะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะ ว่าความรู้สึกคุณ คุณเป็นคนดีมากเลยอะนะ คุณเป็นคนน่ารักมาก คุณเป็นคนดีมากเลยนะ คุณพยายามเข้าใจเขาทุกอย่าง พยายามเข้าใจเขาทุกเรื่อง คนคุยของคุณเนี่ย โชคดีมากเลยนะที่มีคุณนะเพราะคุณพยายามเข้าใจ พยายามที่จะ เข้าใจทุกอย่าง เข้าใจปัญหา เข้าใจความเป็นเขา คุณเป็นคนที่จริงๆแล้วใครอยู่ด้วยแล้วก็สบายใจนะ เอาจริงๆพูดตรงๆคุณพยายามเข้าใจทุกอย่างเลยอะนะ แล้วพยายาม take care ดูแลเอาใจใส่ พยายามที่จะ ไม่ทำให้คนคุยของคุณไม่สบายใจอะขอดูพลังงานของคุณ2คนหน่อยสิ ว่าความสัมพันธ์ของคุณ2คนมันเป็นยังไง ขอดูพลังงานหน่อย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย ความสัมพันธ์ของคุณ2คนเนาะ คนคุยนะ บางคนนะ ต้องบอกว่าสถานการณ์อาจจะเป็นอะไรที่ มันไม่ได้เป็นดังใจ 100% หรอก บางคนอาจจะเพิ่งทะเลาะกัน ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่อย่างที่บอกไป ถึงแม้จะทะเลาะกันยังไง คุณก็พยายามที่อาจจะเป็นคนง้อก่อน หรือพยายามทำให้เขารู้สึกดี หรือพยายามทำให้เขาไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวลใจมาก คือคุณพยายามจัดการตัวเองก่อน ถึงแม้จะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจหรอก แต่เขาก็พยายามที่จะทำให้บรรยากาศมันดีขอดูพลังงานของเขาหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขายังรักยังหลงยังหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณอยู่เลยนะ ดูจากพลังงานตรงเนี้ยอาจจะมีเป็นไปได้ว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะไม่ได้ work อะไรขนาดนั้นมันมีปัญหาอุปสรรคมีบททดสอบเยอะแยะไปหมดเลย แต่คุณก็พยายามที่จะเข้าอกเข้าใจเขา แล้วความรู้สึกของเขาก็ต้องบอกเลยว่าเขายังรักยังหลงในตัวคุณอยู่แต่บางครั้งบางทีเขาก็มีความเอาแต่ใจบ้างยึดความคิดของตัวเองเป็นหลักบ้างอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเขาสื่อสารกับคุณได้หรือข้อความที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณน่ะคืออะไรขอดูพลังงานหน่อยค่ะ เฮ้ย เอาจริงๆนะ ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ คนคุยของคุณเนาะคนที่คุณคุยอยู่ตอนเนี้ยสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณนะก็คือว่า เขาแคร์คุณนะ บางครั้งบางทีเขาขอโทษจริงๆที่บางครั้งบางทีเขาอาจจะเผลอพูดหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณรู้สึกไม่สบายใจหรือขอโทษในความเอาแต่ใจของเขา หรือขอโทษที่บางครั้งบางทีเขาอาจจะพูดแรงไปหรืออาจจะแสดงทีท่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำเหมือนกับว่าเขาไม่แคร์คุณเลยแต่จริงๆลึกๆในใจแล้วเขาอยากจะบอกว่าเขาแคร์คุณนะ เขาแคร์คุณนะแล้วเขายังมีความหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณอยู่ เขายังรู้สึกว่า เขาขาดคุณไม่ได้หรอกเอาจริงๆอะแต่บางครั้งบางทีปากเขาอะปากเสียขอโทษด้วยขอโทษที่ปากเสียขอโทษที่ปากดีขอโทษที่พูดอะไรและทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ ขอโทษจริงๆเขารู้นะ ว่าคุณน่ะ พยายามทุกสิ่งทุกอย่างพยายามทำให้เขารู้สึกสบายใจพยายาม ง้อก่อนบ้างพยายามที่จะ ไม่พูดให้คุณเสีย ไม่พูดให้เขาเสียความรู้สึกนะหรือบางครั้งบางทีคุณก็พยายามที่จะทำให้เขาไม่ต้องกังวลไม่ต้องเครียดอ่ะเขารู้นะ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องบอกเลยว่าเขาเองอ่ะ ก็เสียใจนะ เขาเองก็กลัวนะ เขากลัวจะเสียคุณไปนะ สิ่งที่เขากลัว ก็คือกลัวจะเสียคุณไปจริงๆต้องบอกเลยเขาความรู้สึกของเขาหรือข้อความหรือสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณตอนนี้ก็คือเขาขอโทษจริงๆนะขอโทษนะที่เอาแต่ใจขอโทษที่พูดหรือทำอะไรไม่คิดทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะขอโทษที่อีโก้มันค้ำคอนะ เขาแคร์คุณมากนะแล้วกลัวที่จะเสียคุณไปมากๆด้วย แต่บางครั้งบางที ก็ต้องขอโทษความเอาแต่ใจของตัวเองขอโทษที่อาจจะแสดงออกมาไม่ตรงกับความรู้สึกนะทำให้คุณไม่สบายใจ แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าตอนนี้คุณคิดยังไงบ้างเอาจริงๆเขาก็กลัวนะ เขากลัวคุณรับเขาไม่ไหวเหมือนกัน เขาแคร์คุณมากนะและต้องบอกเลย สิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกคุณก็คือเขาสังเกตคุณอยู่นะมันไม่ใช่ว่าเขาไม่แคร์คุณไม่สนใจอะไรคุณเลยเขาสังเกตคุณอยู่เขาแคร์คุณมากนะแล้วก็คอยส่องคอยติดตามคอยดูคอยสังเกตคุณอยู่เหมือนกัน มันไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกอะไรเลยไม่ใช่เลย ทีท่าเขาอาจจะเป็นแบบนั้นหรือเขาอาจจะพูดหรือทำอะไรให้คุณรู้สึกแบบนั้นแต่จริงๆลึกๆในใจเขาขาดคุณไม่ได้เลยเขายังขาดคุณไม่ได้หรอก และเขาก็ไม่อยากขาดคุณไปด้วยไม่อยากเสียคุณไปด้วยกลัวด้วย แต่บางทีเขาทำไม่เป็นน่ะ เขาแสดงออกไม่เป็นเขาทำไม่ถูกเขาพูดไม่ถูกเขาไม่รู้จะทำยังไงดีนะเขาสับสนเขาขอโทษจริงๆที่เขาอาจจะแสดงอะไรออกมาแล้วมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ดีหรือจำในสิ่งไม่ดี หรือทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ดีเขาขอโทษจริงๆ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วลึกๆในใจ ยังไงยังไงความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันก็ยังมีความรู้สึกดีๆค่อนข้างมาก แต่เขาอายหรือเขาอาจจะแบบ รู้สึก อีโก้มันค้ำคอจน ไม่กล้าที่จะเอ่ยคำว่าขอโทษหรืออาจจะไม่กล้าที่จะเข้าหาก่อนเขากลัวด้วยเขากลัวถูกปฏิเสธกลัวคุณปฏิเสธเขากลัวไปหมดทุกอย่างจนไม่กล้าที่จะทำอะไรเลยหรือบางครั้งบางทีแสดงออกมาในท่าทีที่อาจจะเป็นเหมือนการเรียกร้องความสนใจ อยากจะบอกคุณไว้ว่าบางครั้งบางทีถ้าเกิดว่าเขาแสดงทีท่าทะเลาะชวนทะเลาะนู่นนี่นั่นน่ะ มันคือการ เรียกร้องความสนใจ หรือเป็นการทำอะไรโง่ๆ เท่าที่เขาจะทำได้ตอนนั้นเท่านั้นเอง และนี่คือข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาขอโทษจริงๆแล้วเขาก็ แคร์คุณนะเอาจริงๆเขาแคร์คุณมากนะแล้วกลัวที่จะเสียคุณไปด้วย แต่ขอโทษจริงๆที่บางครั้งบางทีแสดงอะไรออกมาไม่ได้หรือแม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่กล้าที่จะพูดอะไรแบบนี้ออกมา เพราะมันขัดกับความเป็นตัวของตัวเขาเหลือเกิน เนาะนี่คือข้อความที่เขาอยากจะสื่อสารแล้วก็อยากจะบอกกับคุณนั่นเองค่ะ ใครและคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อยืนยันรับคำทำนายของคุณหรือถ้าเกิดพลังงานมันตรงกับคุณที่เขาอยากจะสื่อสารที่คุณอยากจะสื่อสารบอกใครคุณก็แชร์ออกไปหรือถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่ามันตรงกับเขาคุณแชร์ออกไปแล้วแท็กเขาให้รับรู้ไปเลยว่ารักนะไอเด็กโง่อะไรอย่างเงี้ยนะรักนะไอเด็กบ้าอะไรก็ว่าไปให้เขารับรู้ว่าเราเข้าใจเขานะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะกองสุดท้ายนะมาดูกันค่ะว่าความรู้สึกเนาะหรือข้อความที่เขาอยากจะสื่อสารที่จะบอกกับคุณคืออะไรคนที่เลือกกองที่3นะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคุณเป็นคนที่พร้อมที่จะรับฟังนะดูเหมือนกับว่าคุณอยากฟังอ่ะอยากรู้อยากเข้าใจนะในมุมมองของคนคุยของคุณคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยว่าเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงอยากบอกอะไรคุณอยากจะฟังอยากจะรับรู้แล้วก็อยากจะเข้าใจด้วยเพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่า เขาก็พร้อมจะบอกนะเอาจริงๆนะแต่คุณอยากจะเข้าใจจริงๆอยากจะให้เขากล้าที่จะพูดกล้าที่จะสื่อสารอะไรบางอย่างกับคุณออกมาเลยเต็มที่นะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยสิอ่ะความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นยังไงขอดูพลังงานหน่อย เฮ้ยดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของคุณบางคนที่เลือกกองนี้นะต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณมันดูซับซ้อนเนาะอาจจะมีคนอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันเนาะนะหรือบางครั้งบางทีอาจจะกำลังเข้าใจกันผิดก็ได้นะหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเคยเห็นเขาไปกับใครหรือเขาอาจจะเคยเห็นคุณไปกับใครหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่เนาะมันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณสองคนตอนนี้มันมีความเข้าใจผิดหรืออาจจะยังไม่เข้าใจกันแล้วก็ไม่สื่อสารกันด้วยนะเป็นไปได้ในลักษณะนี้เหมือนกันนะขอดูพลังงานของเขาหน่อยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้มันเป็นยังไงขอดูพลังงานหน่อย ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้เนาะต้องบอกเลยว่าเขารู้สึกดีกับคุณนะ แต่ บางครั้งบางที เขาก็มีความหึงหวงคุณด้วยเหมือนกัน มีความหึงหวงมีความแบบกังวลใจหลายสิ่งหลายอย่างด้วยเหมือนกันอะถ้าเขาสื่อสารหรือบอกกับคุณได้ตอนนี้เขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณขอดูพลังงานหน่อยสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณคืออะไร ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณก็คือ เขาอยากจะบอกกับคุณว่า เฮ้ยรักนะเว้ย แคร์นะเว้ย สนใจนะเว้ย ถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีเขาอาจจะทำทีทำท่าเหมือนกับว่าไม่หือไม่อืออะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือว่าเฮ้ยเขาชอบคุณนะเว้ยเขารักคุณนะเว้ยเขารู้สึกดีกับคุณมากนะเว้ย อย่าทำตัวน่ารักมากได้ปะ บางครั้งบางทีเขาก็หึงนะเว้ยเขาก็หวงนะเว้ย เขาอาจจะมีทีท่าที่แบบว่า ไม่ได้หวานแหววหวือหวาอะไรสักหน่อยแต่ต้องบอกเลยว่า เขารู้สึกดีกับคุณมากนะเว้ย หรือบางครั้งบางที อาจจะด้วยข้อจำกัดอะไรบางสิ่งบางอย่าง ทำให้เขาอาจจะแสดงออกกับคุณมากไม่ได้ก็แล้วแต่ แต่ต้องบอกเลยความรู้สึกของเขาจริงๆอ่ะ เขารู้สึกดีมากนะเว้ยที่มีคุณอยู่อ่ะ บางครั้งก็เขินนะเว้ย บางครั้งบางทีที่ไม่ได้พูดอะไรออกไปไม่ได้แสดงความรักมากเกินไปมันเขินนะเว้ย แล้วบางครั้งบางทีอ่ะ ความรู้สึกของเขาอ่ะอย่าใจดีกับคนอื่นเขากำลังอยากจะบอกคุณว่าอย่าใจดีกับคนอื่นมากเกินไปได้ปะ มันห่วงนะเว้ย นี่คือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ เขาอาจจะไม่ได้แสดงทีท่าอะไรเลยก็แล้วแต่แต่ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกลึกๆในใจมันเยอะแยะมากมายนะ บางครั้งบางทีอ่ะ เขาอาจจะแสดงออกมาในทางตรงกันข้ามหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเขาก็แค่แกล้งเองนะเว้ย รักหลอก จึงหยอกเล่นน่ะเข้าใจเปล่านะดูจากพลังงานตรงนี้นะสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณก็คือว่า เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณมากนะ แล้วก็แคร์คุณมากด้วย แล้วก็ขอโทษจริงที่บางครั้งบางทีแบบว่าไม่ได้ทำอะไรหวานๆหวือหวาหวานแหววให้เลยหรือว่าดูความสัมพันธ์มันธรรมดาเหลือเกินหรือว่ายังไม่ชัดเจนหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่เขาขอโทษนะแต่ลึกๆในใจเขาอะ เขาแคร์คุณมากนะเว้ยเขารักคุณมากนะเว้ยเขา เข้าใจคุณมากนะเว้ย แล้วเขาก็หึงหวงคุณมากด้วยนะเว้ย แต่ขอโทษจริงๆที่ไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายจนเกินไปแต่ถ้าเกิดว่าพูดได้บอกได้ โดยที่มัน ไม่ขัดกับบุคลิกอารมณ์ความรู้สึกหรืออะไรต่างๆหรือ สื่อสารได้อะก็อยากจะบอกว่าเฮ้ย จริงๆรักมากแคร์มากนะเว้ย แล้วก็ เขาสนใจคุณมากที่สุดด้วยนะต้องบอกว่าความรู้สึกของเขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณแบบนี้นะเพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาอยากจะให้คุณฟังเขาด้วยนะ เชื่อใจเขาหน่อยดีเชื่อมั่นในตัวเขานิดนึงดี นะและในขณะเดียวกันเขาก็อยากให้คุณแสดงความรักกับเขาด้วยเยอะๆเหมือนกันนะเว้ย เนาะ บางครั้งบางทีเขาก็รู้สึกว่าเขาทำเต็มที่แล้วนะ เขาพยายามเต็มที่แล้วนะเท่าที่เขาจะทำได้อะรับรู้หน่อยว่าเขารู้สึกดีกับคุณมากแค่ไหนในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายรอ เขาก็อยากจะบอกว่าให้เชื่อมั่นในตัวเขาหน่อยรอหน่อยนะเว้ย รักมากจริงๆรู้สึกดีๆมากจริงๆแต่ขอเวลาเขาหน่อยนะเว้ยเข้าใจเขาหน่อยนะเว้ย นี่คือข้อความที่เขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณนะคะใครแล้วคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณหรือถ้าเกิดว่าพลังงานนี้มันตรงกับคุณมากกว่าอยากจะแชร์ไปบอกเขาก็แชร์ออกไปหรือถ้าเกิดว่าความรู้สึกนี้นะมันตรงกับเขาเหลือเกินก็แชร์ออกเขาแชร์นะหรือแท็กไปให้เขาให้เขารับรู้ว่า รู้แล้วนะเว้ย อะไรทำนองนี้เนาะโอเค นะเข้าใจนะเว้ยอะไรทำนองนี้นะโอเคนะ ใครแล้วคำนายก็รับพิมพ์รับคำนายแชร์ออกไปเซฟไว้ฟังอะไรก็แล้วแต่เนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด See First ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย